อืม จริงๆ เขาก็อยู่ต่ออีกหน่อยก็ได้นะ ทดเวลาที่เขามาสายให้อ้วงไง
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวกลับบ้านผิดเวลา แม่พิงกี้โทรตามพิงกี้ก็ต้องโกหกแม่อีกอะ เก็บโควต้าไว้โกหกวันอื่นบ้างก็ได้ค่ะ
งั้นเขาไปก่อนนะ
อืม
อ้วงไม่โกรธจริงๆใช่ไหม
ไม่ได้โกรธ อ่ะ ไปเร็วๆ เดี๋ยวแม่ก็โทรตามหรอก ไปนิ้ว <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
แม่หวัดดีจ้า
อ้าวสวัสดีจ้ะลูก
ได้เวลาเติมคนแล้วเหรอคะ
ใช่จ้าจะมาปล่อยเป็นหย่อมๆด่างๆเงี้ยไม่ได้หรอกมันดูไม่งาม
ใช่
แต่ถ้าเกิดว่าเราสักเจ็ดสิบอย่างเงี้ยหนังศีรษะสู้สารเคมีไม่ได้โอเคฉันยอมปล่อยเหมือนคุณหญิงย่าก็ได้
อืมอย่าไปตั้งความหวังมาก
อืม
เราจะอยู่ถึงเจ็ดสิบหรือเปล่า
ถึงสิไม่ถึงอืม
หยอกหยอก นี่ จะทำสีผมมาถอดแว่นถอดตุ้มหูก่อนไหมพี่ติ๊ก
อ้าวไม่เตือนเลยอ่ะเออตุ้มหูไม่
โอ้
นี่คุณพี่คะ
ถอดได้ไหม
แล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาฮิตทำไฮไลท์กันนะคะ
ถึงบ้านแล้วบอกด้วยนะ
พวกแบบฟอกสีขาวเทาหม่นๆนะคะ
โอ้เหรอวัยรุ่นสมัยนี้เขาอยากเป็นคนแก่กันเหรอ
อืมเป็นเป็นแฟชั่นค่ะเจ
อืมโอ้ยไม่เข้าใจอืม
๊ อืมเออ วันนี้มีเรื่องจะเมา
อืม
เอฟ วัน ลูกพี่ปิ่นน่ะ วันนี้ไปขโมยเงินร้านน้องวาน
อืมอืม อ้าวตายแล้วจริงเหรอเนี่ยโอ้ยคุณพระ
อืมจริง พี่ปิ่นเขาอยู่แต่หน้าเตาอะเนาะไม่มีเวลาสั่งสอนลูกอะ
ยิ่งเด็กวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนี่ไม่ได้เลยนะ
อืม
อืม
อุ้ยแต่ก็ไม่ได้เป็นทุกบ้านนะคะ ดูอย่างชมพูสิ เห็นไหมเกิดมาเป็นเด็กดีไม่เคยมีปัญหาอะไรเลย ขนาดพ่อชิงตายตั้งแต่ห้าขวบแล้วเนี่ยเห็นไหมยังขยันเรียนตั้งใจเรียนจนได้มาเป็นอาจารย์สอนคณะคุณพี่ไม่ใช่หรอคะ
แม่พูดเรื่องนี้อีกแล้ว
ฟังแล้วมันรู้สึกเพลียเหรอ สอนนักศึกษามันก็แบบนี้แหละเนาะ
ใช่อืม
หื มทำตัวดีเข้าใจลูกขึ้นมา
ได้ยินนะเนี่ย ฉันก็เป็นอย่างนี้ของฉันตลอดเลยทั้งเฟิร์นลูกอยากได้อะไรฉันก็ตามใจฉันก็ให้แหมนี่มีอยู่ปีนึงอ่ะได้เป็นแม่ตัวอย่างด้วยนะ
ชมจะบอกเรื่องของเรากับแม่เมื่อไหร่อ่ะ นี่มันก็จะสามปีแล้วนะ
โอ้จริงหรือเปล่าอืม
จริงตัวอย่างที่ดี
อืม
แม่ หนูมีอะไรจะบอก
เฟลอะตอนแรกเราก็โมโห เอฟ วัน นะ แต่พอเห็นแม่ลูกเขาทะเลาะกันแบบนั้น เราโคตรรู้สึกไม่ดีเลยอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเฟลขนาดนั้น เราเข้าใจนะที่คุณวาฬโมโห เอฟ วัน อะ ไอ เอฟ วัน มันก็ทำตัวน่าหงุดหงิดจริงๆแหละ
หรอ
อืม แต่ว่าเด็กช่วงนี้มันหัวเลี้ยวหัวต่อ เอฟ วัน ที่มันทำไปมันอาจจะมีเหตุผลที่พวกเราไม่รู้ก็ได้
แต่การที่ เอฟ วัน ทำแบบเนี้ยมันผิดนะ
ไอ้เรื่องผิดมันก็ผิดจริงๆแต่มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่มีคนสอนไม่มีคนเตือนอย่างถูกต้องก็ได้ คนเราคุณวาฬ มันทำผิดกันได้แต่ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเรียนรู้กับสิ่งนั้นหรือเปล่า
แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่แค่เด็กที่ผิดหรอก ตัวเรายังผิดเลยอะที่ไปกล่าวหาว่าเขาขโมยเงินเรา แค่คิดก็รู้สึกแย่แล้วอะ
เอ้ยอย่าเพิ่งเฟลขนาดนั้นคุณวาฬอย่าปกป้องร้านชำไง คุณวาฬเก่งแล้ว อย่าเฟล
ขอบคุณนะ ที่พยายามไม่พูดให้เรารู้สึกแย่ไปมากกว่านี้อะ ขอบคุณที่ไม่ซ้ำเติม
วาน
เออพี่ปิ่นคือ วัน วันไม่น่าทำให้พี่กับลูกทะเลาะกันเลยอ่ะวันขอโทษนะบางที เอฟ วัน เขาอาจจะมีเหตุผลอย่างอื่นก็ได้อ่ะ
พี่เคลียร์แล้ว ไอเอฟมันบอกพี่ว่าอยู่ที่โรงเรียนนะมันไม่มีเพื่อนเลย มันโดนล้อทุกวันน่ะ แล้วพอมันไปเห็นเพื่อนเขาเล่นเกมกันมันก็พยายามที่จะเข้าไปเล่นด้วย แล้วมันเห็นว่าทุกคนน่ะเขาก็เติมตังค์เล่นเกมกันทีเนี้ยมันก็เลยอยากจะมีตัวตนกับเพื่อนมันก็เลยทำแบบเนี้ย พี่ก็ขอโทษด้วยนะ พี่ผิดเองแหละที่ไม่มีเวลาไปดูแลมันไม่ได้คุยกับมันอ่ะขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะ หนูว่าคนเราผิดพลาดกันได้ค่ะ
แล้วเรามายืนอะไรที่นี่อ่ะฮะ กิ๊กกันปะเนี่ยสองคนเนี้ย
มาช่วยดูกล้องวงจรปิดเจ๊
เออ
เอ๊ะดูร้อนตัว
ขายดีใช่ไหม
เอ๊ะ
เดี๋ยววันหลังไปช่วย
เอ๊ะ มาเลย ตามมาเลยตามมาได้ปะ
อยากกินกะเพราไข่ดาวอ่ะ
อะไร เอ๊ะ
อืมอยากกินอะไรหยิบได้เลยนะ
ใจดีอะไรคะเนี่ย
เอาไปเถอะนะ
เห็นว่าขยันขยอนะเนี่ย
ก็แมวน้ำช่วยเราไปได้เยอะเลยอะ ไหนจะเรื่องกล้องวงจรปิด ไหนจะมาอยู่เป็นเพื่อนเราอีก เราแค่อยากให้แทนคำขอบคุณอะ ขอบคุณมากเลยนะ ที่ทำให้เราได้รู้อะไรหลายๆอย่าง รวมถึงคนที่นี่ด้วย ก็คงเหมือนที่แมวน้ำบอกนั่นแหละ เอวันคงแค่อยากเป็นที่ยอมรับของใครสักคน พอมีหนทาง ก็ทำโดยที่ไม่ได้คิดว่ามันถูกหรือมันผิด ขอแค่มีคนเห็นคุณค่าในตัวเราก็พอ
วิ่งไปช่วยคนนู้นทีคนนี้ทีอ่ะแม่ไม่ได้เล็งเห็นถึงประโยชน์อะไรจากการที่เธอทำสิ่งนี้เลยนะโตแล้วรู้ได้แล้วว่าอะไรสำคัญและอะไรที่มันไม่สำคัญ
เป็นอะไรหรือเปล่า
อ๋อแค่คิดว่า จะเอาไปหมดนี่เลยดีไหม ช่วงนี้ไม่ค่อยได้กินอะไรดีๆอะค่ะอดอยากหิว
ถ้ากินหมดก็เอาไปสิ
พูดเล่น หรือว่าเอาไปขายหมดนี่ดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
งั้น เดี๋ยวแมวน้ำไปสอนก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรีบกลับมากวนใจคุณวาฬใหม่ บ๊ายบาย
เราจะรอนะ
เมื่อกี้คุณวาฬพูดว่าอะไรนะ
พูดครั้งเดียว ไปได้แล้ว
พูดอีกครั้งหนึ่ง
อืมไปได้แล้วเดี๋ยวสาย
พูดอีกครั้งหนึ่ง
ไปได้แล้ว ปั่นดีๆนะ นู่นนู่นทางนู้นทางนู้น
ตาเล็กถึงบ้านหรือยัง
อืม
ถึงแล้ว
โกหก
รู้ได้ไงเนี่ย
เขาเป็นแฟนอ้วงมาตั้งนานทำไมเขาจะไม่รู้ว่าเวลาอ้วงเครียดเนี่ยอ้วงจะไม่อยากทำอะไรเลยไม่อยากขยับตัวแล้วก็ไม่อยากขับรถด้วย
เขาไม่ได้เครียด
แน่
นิดนึงก็ได้ แต่ว่าเขาไม่ได้เครียดนะ เขาแค่น้อยใจอะที่ต้องคบกับตัวเองแบบหลบๆซ่อนๆแบบนี้มาตลอดเลย
เขาคุยกับแม่แล้วนะ
คุยกับแม่ เรื่องของเราเหรอ
จะว่าอย่างนั้นก็ได้ คือเขาขอแม่ออกมาอยู่คอนโดอ่ะเพราะบอกว่ามันเดินทางไปมหาลัยสะดวกกว่า แล้วแม่ก็ให้ ทีนี้เราก็จะได้มาอยู่ด้วยกันแบบสองต่อสองแบบไม่ต้องหลบๆซ่อนๆแล้วไง ดีไหมดีไหม ทำไมทำหน้าแบบนั้นน่ะ ไม่อยากอยู่กับเขาหรอ
เปล่า อยากอยู่ดี แต่ตอนแรกเรานึกว่าเธอจะบอกเรื่องของเราจริงๆอะ
เรื่องนั้นเราก็พยายามหาโอกาสบอกอยู่อะ แต่อย่างน้อยตอนนี้เราได้อยู่ด้วยกันมันก็ดีมากๆแล้วใช่ไหม แล้วเดี๋ยวเรื่องของเรา เขาจะหาจังหวะบอกอีกที
อืม แค่ได้อยู่ด้วยกันตอนนี้มันก็ดีมากแล้วแหละ
คิดเงินด้วยครับ
ได้ค่ะ นมถั่วเหลืองแปรงสีฟันยาสีฟัน ทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทค่ะ นี่ค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
เออขอโทษนะครับ แถวนี้พอจะมีอะไรอร่อยๆแนะนำได้ไหมครับ
เอ่อแถวนี้นะคะก็ถ้าเป็นพวกอาหารตามสั่งก็จะมีร้านพี่ปิ่นตรงนี้นะคะตรงซ้ายมือนี้นะคะหรือว่าถ้าชอบกินแบบพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีโตเกียวค่ะของพี่กุ้งนะคะอร่อยแบบนี้เลยค่ะลองไปชิมดูค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ อืมเรานี่ก็ service เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
คุณวาฬ ไหวไหมเนี่ย
มีทฤษฎีหนึ่งที่เขาบอกว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเรารู้สึกอะไรกับคนตรงหน้าให้ลองกอดดู